วันนี้แม่จะน้องพาวาดอะไรคะวันนี้
พระพิษณุ
พระพิษณุว้าวพี่ชลินวาดอะไรคะ
ว่าเรียนเนี่ย
วาดอะไรนะลูก ไหนดูดิอะอะวาดมา อะน้องชลินวาดรูปมาประกวดกันนะคะ อ่า วาดรูปมาประกวดกันนะ ว่าใครวาดอะไรนะคะ อะคุณแม่ส้มจะรอนะ พี่พาวาดพระพิษณุพระพิษณุ
นะครับ แม่หนูเรียกงู
โอเค
เขาเรียกงูแล้วนะมันไม่แบบอะไรก็ไม่รู้
วาดงูอะไรนะลูก
งูเขาว่างูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หรอ งูอะไรวะ
แม่คะดู
งูมันต้องมีหางไม่ใช่เหรอลูก งูมันต้องยาวๆ งูที่หนูเห็นมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นหนู
อืมอ่าเด็กกนกวาดอะไรนะ
เอ๊ะเนี่ย
เอามือออกหน่อยนึงเร็วๆ <laughs> แน่ใจว้าวมือ มีค่ะ
แม่คะแม่คะดู ดู
อะโอ
ดูข้างหนูดิ
โอเค นี่วาดอะไรลูกตั้งใจวาดหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้วาดไก่ค่ะนี่
โอเค เอาที่แบบว่าออกมาจากหัวเลยอะลูก แบบออกมาจากหัวอะอะให้โอกาสเปลี่ยนกระดาษชลิน
แม่คะแม่คะดู
อ่าอ่าอ่าให้โอกาสเปลี่ยนกระดาษ
แม่แม่ดูอะไรเร็ว
อะ มันคืออะไรล่ะ
มันคือมันคือที่ที่ที่พอผม
ฮะ
พอผม
ที่เป่าผม
พอผมไม่ใช่พี่พอผมพอผม
คือ พระพรหมคืออะไรนะ
พอผมว่าอะไรก่อนดี
อ่าวาดไป ดูพระพิษณุโอ้โหแทบมาก ดูขาพระพิษณุนะคะทุกคน
นะคะนะคะดูดู
โอเค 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 อะวาดอะ
แม่มาดูอะไรก่อน
อะตั้งใจวาดให้สวยๆ เดี๋ยวมีรางวัลให้ เดี๋ยวมีรางวัลให้ติ๊กตักติ๊กตักพี่พัดใกล้เสร็จยังครับ
แม่หนูใกล้จะเสร็จแล้ว
เอาวาดให้สวยๆ แบบตั้งใจเลยนะ
แม่หนูใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแม่
อะ พี่พี่พี่ลิน หนูวาดรูปอะไร
วันลูกอะไรกันทั้งหมดเลย
อะ
มันลูกอะไรทั้งหมดเลย
โอ้อะวาดตั้งใจให้มันสวยๆนะ ให้มันออกมาสวยๆเลยนะลูกนะ
แม่แม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่ให้รางวัล
เดี๋ยวแม่ให้รางวัลเดี๋ยวไม่เลย
รางวัลมียี่สิบบาท อะ ใครวาดได้เอาเงินไปเลยยี่สิบบาท
ว่า
ว้าวพระพิษณุโอ้แล้วลูกกงจักรมีข้างเดียวเหรอลูกทำไมไม่วาดอีกข้างล่ะ
นะ
กงจักรอะ
มันก็มีมันก็มันก็มีข้างเดียวเหมือนกัน
จริงปะ
จริง
ไม่ไม่ได้มีออกมาอย่างนี้ด้วยเหรอ
มาค่ะมาค่ะดู
ไม่มี
แม่มาดู
หรอ อะไรอีก
ของหนูเสร็จแล้ว
มันคืออะไรลูก
มันคือที่เป็ดในที่ของอะไร ก็ไม่รู้
แม่ให้โอกาสหนูได้ไหมเดี๋ยวหนู
ได้ได้เอามาให้โอกาสไหนไหนดูรูปแรกก่อนโอ้โหอะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอะอะให้โอกาสอีกคนละครั้งอะชลินอะเปลี่ยนหน้าใหม่ตั้งใจวาด
ตัวหนูจะ
วาดอะไร
วาดอะไรก็ไม่รู้กันเนี่ย
วาดอะไรที่แบบอยู่ในหัวเราอะอะ
อันเนี้ย
อะวาดใหม่ วาดอะไรที่แบบอยู่
แม่หนู
อยู่ในหัวเราอะและนำเสนอว่ามันคือรูปอะไร โอเคไหม
แม่แสดงแม่ว้าวป้อนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ แม่แม่ดู
คืออะไรล่ะ
ใกล้เคียง
ยังไม่ได้วาดอะไรเลยวาดดีๆ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างค่ะ
แม่หนูใกล้จะเสร็จแล้วนะแม่
อืมใกล้จะเสร็จจริงเหรอแม่ยังไม่เห็นอะไรในรูปหนูเลย
นี่ อันนี้มันเลยค่ะ
คืออะไรคะ
อันนี้
นี่ให้โอกาสแล้วคุณก็ยังวาดไม่ได้เหรอ เป็นเส้นๆเฉยๆมันคืออะไรอ่ะ
มันคือนะโมตัสสะตะกวะโตไง มันคือนะโมตัสสะตะกวะโตไง
คุณจะเลยโอ้ย ไหนล่ะนะโมตัสสะอือหือไหนดูของพี่พัดสิ
นี่แล้วมี
ว้าว เหมือนช้างเอราวัณเลย ใช่ไหมลูก
แม่ หนูจะให้รางวัลหนูเหรอ
อื ม อ่าให้รางวัลเลยถ้าใครวาดสวย แต่อย่าเสียใจนะ ถ้ามีคนชนะ
แม่อันนี้ห้องน้ำ
โอเค
เนี่ยอันนี้ห้องน้ำ
ถ้ามีคนชนะอย่าเสียใจนะ
แม่อันนี้ห้องน้ำ
จ้า
ไอ้ห้องน้ำเอา เอาไม่คนเนี้ยละมั้ง
อือหือ
จริงเป็นบลังบลัง <laughs> สอง
ดูเหมือนตั้งใจนะ ดูเหมือนตั้งใจนะชลิน
โว้
ว้าว ดูฝีมือเด็กช่างสิ ว้าว ว้าว มีคนขี่ช้างด้วย ว้าว
แม่รู้ว่าลูกไม่เป็น
โอ้โห ยอมแพ้ไหม
ยอม
ไม่ยอม ให้พี่พัดชนะไหม โอเคไหม ให้พี่พัดชนะไหม
อืม อืม
ก็พี่พัดวาดสวยไงอะให้โอกาส ให้โอกาสชลิน อ่ะให้โอกาสชลินนะอ่ะอ่ะวาดใหม่วาดไม่เป็น อ่ะอ่ะโอเควาดดอกไม้ก็ได้อ่ะรู้จักดอกไม้ไหมคะ
รู้จัก
อ่ะวาดดอกไม้มาก็ได้อ่ะใครเป็นคนขี่ช้างลูกพี่พัด
อืมครับผม
พระพรหมว้าวพระพรหมขี่ช้าง
แม่มีลมด้วย
อะไรนะคะ
มีลมด้วยเนี่ย
ลมอ้วลม
ว่าลมอะไรก็ไม่รู้
ลมพัดอะไรคะ
ลมพัดขอ ให้รางวัลอะไรก็ไม่รู้
พัดอะไรนะ โอเค
ไม่ให้รางวัลอะไรค่ะแม่
โอเค
ให้ให้มึงเกิดอะไร
ให้คนละยี่สิบ
ออกเลยให้กินอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่รู้ ลมอะไรอ่ะลูก
และให้โอกาสเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
เนี่ย แม่มาดู
ไม่ได้มาได้แล้ว
แม่แม่คะดู
มาได้แล้วจะตัดสินแล้ว
อืมที
มาดู
เอารูปไหนส่งเข้าประกวดมา
แม่ชอบกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอเค โอเค กรรมการจะเข้าประกวดแล้วมา
นะคะแม่แม่แม่ดู
มาเร็ว โอเค มา ใครจะชนะมา
ดูนี่ดู ดูหมาป่าแล้วว่าจะเป็นเอาไป
มา พี่พัชเสร็จยัง
ได้แล้ว
เอามา มาดูหน่อย อ่ะ รอดูทีละคน
นะคะแม่คะดู
พระพุพระพิษณุมีตาไหมลูก
อืม
อ่ะว่าตาให้พระพิษณุหน่อย
แม่แม่คะดู
มันคือรูปอะไร อธิบายสิ
เนี่ยมันคือรูปในบ้านโทรศัพท์
หืม
บ้านโทรศัพท์
อืม สรุปมันคือรูปอะไร
มันคือรูปบ้านโทรศัพท์ไง
ให้กี่คะแนน
เย้
ให้กี่คะแนนยังไม่ได้ให้คะแนนเลย ให้กี่คะแนน
เย้ ให้เขียนคะแนนแล้ว
ชนะไหม
ชนะ
บุย อ่ะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เสร็จยังครับ
ไปเยี่ยม
มา อ่ะ มา เสร็จยังมา ให้พี่พัด ว้าวพระพิษณุตาเป็นอะไร โอเค มีถสองขาเหรอคะช้าง ไม่ได้มีสี่ใช่ไหม
ไม่มี
แน่ใจ ช้างมีกี่ขา
หนึ่งร้อยขาหนึ่งร้อยขา
พูดดีๆ ช้างมีกี่ขา กี่ขา เก่งมากแล้วทำไมวาดสองขา เดินยังไง
ไม่
ขยับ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 เข้ามาสิ่
ไม่ใช
เดินยังไง
อันนี้มันคือโรงเรียนอินทระ
แล้วช้างมีสี่ขาสองขา
ไม่มันอินทระมันเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอ โอเค
แม่หนูจะเตะให้แม่
อ่ มา เราจะมาตัดสินผู้โชคดีแทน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 คนที่ชนะคือ คนที่ได้ที่หนึ่งคือ พี่พาทอ่าไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจได้รางวัลเท่ากัน ไม่เป็นไรน้องชลินไปพัฒนาฝีมือนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องชลินก็ได้ น้องชลินได้ที่สองเย้ เย่อะเอาตังค์ไปคนละยี่สิบเดี๋ยวมามีเอาตังค์ให้นะคะ ไหนละกระเป๋าตังค์อ่ะอ่า ตังค์ไปคนละยี่สิบบาท อ่า ได้ที่สองอ่า ได้ที่หนึ่งโอเค เก่งมาก ๆ เลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ